ต่อไปค่ะ มาดูกันข้อที่ 22 ข้อ 1 ข้อ A1 On television it was a good show last night that we watched. ในโทรทัศน์ มันเป็นทีวีโชว์ที่ดีเมื่อคืนนี้ที่เราได้ดู น้องฟังเป็นภาษาไทยน้องยังงงเลยค่ะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ผิดค่ะ ข้อ 2 Last night there was a good show on television for us to watch. เมื่อคืนนี้ มันมีโชว์ดีๆ ในทีวีให้พวกเราได้ดู มันก็ เมื่อคืนนี้มันมีโชว์ดีๆ ในโทรทัศน์ให้พวกเราได้ดู มันก็ดูแปลกนะคะทำไมไม่บอกว่าเราดูรายการดีๆ เมื่อคืนนี้ เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็ผิดค่ะ ข้อ 3 We watch television to see a good show last night. พวกเราดูโทรทัศน์เพื่อจะดูรายการที่ดีๆ เมื่อคืนนี้ มันก็ดูไม่ใช่ มันก็อ่านแล้วแปลกๆ ข้อ 4 Last night we watched a good show on television. เมื่อคืนนี้พวกเราดูโชว์ดีๆ ทางโทรทัศน์ มันเป็นสิ่งที่แบบพูดได้ตรงไปตรงมาชัดเจนไม่กำกวมไม่งงๆที่สุดแล้วค่ะ ส่วนข้อ B เรามาดู เมื่อคืนนี้เราได้ดูตรงนี้ไม่เกี่ยวนะคะ ข้อ 1 เมื่อคืนนี้เราได้ดูรายการดีรายการหนึ่งทางโทรทัศน์ Last night we watched a good show on TV. เมื่อคืนนี้เราได้ดูรายการดีรายการหนึ่งทางโทรทัศน์ ข้อนี้เป็นการแปลคำตอบของข้อ A ที่เราเลือกมาค่ะ ส่วนข้อ 2 คืนนี้จะมีรายการดีๆ ทางโทรทัศน์อีก จะมีรายการดีๆ ทางโทรทัศน์อีก เขาเป็นสิ่งที่เขาที่ choice ที่ A พูดมาคือเกี่ยวกับเมื่อคืนหมดค่ะ ไม่ได้พูดว่ามันจะมีอีกในอนาคต ฉะนั้นข้อนี้ผิดค่ะ ข้อ 3 มีรายการดีๆสำหรับให้เราดูทางโทรทัศน์คืนนี้ คืนนี้เขาพูดถึงเมื่อคืนค่ะ last night ทุกข้อเลยเห็นไหมคะ last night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  เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็ผิดค่ะ ข้อ 4 เมื่อคืนนี้มีรายการดีๆ ทางโทรทัศน์ที่ให้เราได้ดู มันเป็นการพูดที่วกวนและกำกวมค่ะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ผิดค่ะ ก็ตอบ Last night we watched a good show on television. เมื่อคืนนี้เราได้ดูรายการดีรายการหนึ่งทางโทรทัศน์ เป็นการพูดที่ไม่กำกวมที่สุดแล้ว ข้อ 4 มันยังดูกำกวมนิดหนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นข้อ 1 ยังดีกว่าค่ะ